สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้จะขอพูดถึงเรื่องราวของลุงพลเนาะ คดีของน้องชมพู่คดีลุงพลนะครับ ที่เราได้ติดตามกันนานเนาะถึงสี่ปีแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน จะผิดจะถูกอย่างไรเราก็ต้องรอศาลตัดสิน ศาลสุดท้ายก็คือศาลฎีกาเนาะ ผิดถูกอย่างไรก็ว่ากันไปตามศาลนะครับในเมื่อเราเชื่อว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับลุงพลเนาะ คนที่เกี่ยวข้องกับคดีกับลุงพลที่ว่าทำไม่ดีให้กับลุงพลนะครับ เราก็เห็นเห็นกันเนาะ ว่าบุคคลเหล่านั้นเขาก็จะพบปัญหานะครับพบกรรมคืนสนองเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นทนายเท นะครับทนายเทหรือว่าทนายกระดูกผุเนาะทุกวันนี้เจอประสบปัญหาทัวร์ลงนะครับ ก่อนหน้านั้นเนาะตอนที่ลุงพลต้องการทนายนะครับลุงพลก็ไปหา เนาะให้คนไปติดต่อเขาอะ แต่การที่เขาไม่รับทำคดีให้แทนที่จะตอบดีๆ กลับออกมาใช้สื่อนะครับพูดปฏิเสธ ในลักษณะด้อยค่าลุงพลเนาะทั้งๆที่ลุงพลนี่ก็เป็นคนบ้านๆนะครับไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสอะไรเลยนะครับไม่รับทำให้เขาก็ควรจะบอกดีๆเนาะไม่ใช่ว่าไปพูดออกสื่อแล้วก็ทำการด้อยค่าเขาเนาะ อย่างเช่นคู่อริของลุงพลก็เหมือนกันนะครับทุกวันนี้ก็เจอปัญหานะเจอคดีความ คืนสนองนะครับ ตนเองก็เคยพยายามใส่ร้ายป้ายสีลุงจนเกิดคดีความขึ้นมานะครับ หรือแม้แต่พระเนาะพระพลนะครับก่อนก็เคยมีปัญหากับลุงพลเนาะ มาตอนหลังก็มี คดีนะครับมีข้อวิพากษ์มีข้อวิพากษ์วิจารณ์กันสำหรับสีกาเนาะจนสึกอยู่ไม่ได้นะครับนี่แหละครับผลกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น ใครก็ตามเนาะที่ทำไม่ดีกับลุงพลนะครับ เขาก็จะต้องเผชิญปัญหานะครับแล้วก็ทนายหัวล้านอีกคนหนึ่งนะครับคงเร็ววันนี้แหละนะ ผมเชื่อนะครับสิ่งใดก็ตาม เอฟ ซี ทุกๆท่านก็คงจะ เชื่อลักษณะเดียวกันเนาะ หากว่าลุงพลเขาไม่ได้ทำผิดยังไงนะครับเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ผิดนะครับแค่รอเวลา พิสูจน์เท่านั้นเองหากว่าสิ่งใดก็ตามที่ลุงพลทำ หากลุงพลผิดเขาก็ต้องได้รับโทษติดคุกติดตารางไป นะครับหากเขาไม่ได้ทำเราก็ต้องให้ความยุติธรรมแก่เขานะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ เมื่อวันสองวันก่อนนี่นะครับผมได้เข้าไปดูคอมเมนต์ต่างๆของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยคอมเมนต์เข้าไปด่าไปวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเลยเกี่ยวกับลุงพลเนาะ ที่ลุงพลไปให้ข่าวกับสื่อ ที่สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ไปเข้าข้างพระอาจารย์พลใช่ไหมที่บอกว่าไม่เชื่อว่าพระอาจารย์พลจะเป็นคนแบบนั้นนะครับอันนี้มันก็เป็นความคิด เห็นของเขาเป็นความคิดเห็นของลุงพลนะครับ เขาจะคิดยังไงมันก็เรื่องของเขาเนาะ คนเรานะครับจะถูกจะผิดมันก็ตัวเขาเขามีความคิดของเขานะครับ เราเป็น เอฟ ซี เราอย่าไปคาดหวังว่าสิ่งที่ลุงพลทำนะจะทำให้ถูกใจเราทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับอย่าไปคาดหวังเลย นะครับลุงพลเองเขามีความคิดของเขา เขาก็เชื่อว่าเขาจะทำถูกทุกเรื่องทำผิดทุกเรื่องมันก็ไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่มุมมองของเขาเขามีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะวิพากษ์วิจารณ์ของเขาถูกผิดมันก็เรื่องของเขามันไม่เกี่ยวกับเราซึ่งเป็น เอฟ ซี นะครับเราติดตามคดีของน้องชมพู่คดีลุงพล แค่ติดตามว่าเราไม่เชื่อว่าเขาเป็นคนทำผิดเราจึงติดตามแล้วก็ หวังว่าความยุติธรรมจะบังเกิดแก่เขานะครับแต่การจะไปคาดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เขาทำถูกใจเราทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เห็นคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเขาไปด่าทอเขาไปคอมเมนต์ด้อยค่าเขาเยอะเลยนะครับบางคนก็เห็นใจ บางคนก็ด้อยค่านะด่าทอเขา หาว่าเขาเป็นฆาตกรทั้งๆที่ศาลมันยังไม่ สิ้นสุดนะครับคดีก็ยังอยู่ในระหว่างอุทธรณ์แล้วก็สู้คดีกันอยู่นะครับแม้แต่ศาลชั้นต้นยังไม่ได้พิพากษาเลยว่าลุงพลเป็นฆาตกรฆ่าเด็กแต่อย่างใดนะครับเราผู้เป็น เอฟ ซี อย่าได้คาดหวังกับชีวิตของผู้อื่นนะครับว่าผู้อื่นจะทำให้ถูกใจเราทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าท่านคิดอย่างนั้นมันก็เป็นความทุกข์แก่ท่านนะครับแต่ผมเชื่อเรื่องกรรมเรื่องเวร นะ เอฟ ซี ทุกๆท่านกรรมใดๆก็ตามใครใครก็ตามหากได้ทำชั่ว ทำผิดทำไม่ดีเขาย่อมได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอนหลีกหนีไม่พ้นนะครับ แม้กระทั่งลุงพลเองถ้าหากว่าเขา ทำไม่ดีนะครับสมมติว่าเขาเป็นคนทำร้ายเด็กทำร้ายหลานสุดท้ายเขาก็หนีไม่พ้นกรรมนะครับถ้าหากเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำผิดเราก็ต้องให้ความยุติธรรมแก่เขานะครับ อย่าไปคาดหวังในชีวิตของเขา ว่าเขาจะต้องทำถูกใจเราทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเราเป็น เอฟ ซี ผู้ติดตามเขานะครับเราอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะทำถูกใจเราหมดมันเป็นไปไม่ได้ นะครับบางคนก็ด่า นะ บูลลี่เขาว่าโอ้ยอุตส่าห์ติดตามอุตส่าห์ ส่งกำลังใจมาให้ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาเจอแบบนี้นั้นมันเป็นการคาดคาดหวังเกินเกินไปนะครับ แม้แต่ตัวเราเองยังทำบางสิ่งบางอย่างยังไม่ถูกใจเราเลยยังไม่ถูกใจคนอื่นมันก็เช่นกันนะครับอย่าไปทุกข์อย่าเป็นทุกข์กับชีวิตของผู้อื่นอย่าเป็นทุกข์กับชีวิตของลุงพล เราติดตามหาความยุติธรรมหาความยุติธรรมให้แก่เขา เราไม่ใช่ว่าเราจะเป็นเจ้าชีวิตของเขานะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็มีพ่อแม่แม่บางคนเนาะ ก็เคย support นะครับแต่บางทีลุงพลทำไม่ถูกใจเขาอะไม่ถูกใจ เอฟ ซี ก็ มีความไม่พอใจนะครับนี่ก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งที่ไปคาดหวังว่าลุงพลจะทำให้ถูกใจเราทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกนี้ไม่มีนะครับไม่มีใครจะทำให้ถูกใจเราทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากตัวเราเองต้องปรับใจตัวเราเองอย่าไปให้โลกทำถูกใจเราทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องแก้ไขที่ตัวเรานะครับ การติดตามคดีของลุงพลก็เหมือนกันเนาะ สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราพบนะครับเราก็ควรจะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังใช้สติ นะครับเราจะได้เป็นเป็นทุกข์เนาะ เราให้กำลังใจลุงพลในการต่อสู้คดีหากลุงพลคิดอะไรทำอะไร มันเป็นความคิดของเขานะ เราอย่าไปคาดหวังให้เขาคิดแล้วก็ถูกใจเราทั้งหมดทั้งมวลมันก็ไม่ถูกเนาะ แต่สิ่งที่แน่ๆที่ผมเห็นทุกวันนี้คนที่ทำไม่ดีกับลุงพลนะครับเจอปัญหาทุกคนเลยพวกที่ใส่ร้ายป้ายสีลุงพลเนาะ มีอันเป็นไปทั้งหมดเลยนะครับเท่าที่ติดตามมานะครับอย่างไรก็ตามเนาะเราก็รอดูอันนี้จะสิ้นสุดยังไงนะครับ